ทุกๆปีของวันที่ 13 14 และ 15 เมษายน ซึ่งเป็นฤดูร้อนนะฮะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยแล้ว เป็นวันสงกรานต์ เป็นวันที่ครอบครัวต่างๆมีโอกาสที่จะกลับไปรวมตัวกัน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และสิ่งที่เราได้เห็นกันอย่างหนาตาเลยทีเดียวก็คือการสาดน้ำกันนะทำให้ สดชื่นนะ ชุ่มฉ่ำไปเลยทีเดียว น้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ การรดน้ำกันเนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ที่ ทำให้ชีวิต ของเรานั้นอุดมสมบูรณ์รวมถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราบริโภคกันอยู่เนี่ยก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ถือว่าเป็นสิริมงคล สำหรับสังคมไทยเลยทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูนะฮะความหมายของสงกรานต์ตามคำที่พูดนะฮะ คำว่าสงกรานต์เนี่ย แปลมาจากภาษาสันสกฤตนะฮะ แปลว่าก้าวขึ้น หรือว่าย่างขึ้น ถ้ามาดูตามพจนานุกรมแล้ว เป็นการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ จากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งนั่นเอง หากจะเทียบกับชีวิต นะฮะ ชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นการก้าวย่างขึ้น จากชีวิตแบบหนึ่งนะไปสู่ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ดีกว่านั่นเอง นะ ถ้าเราจะอธิบายตามหลักการทางพระวจนธรรมของพระเจ้าหรือคัมภีร์ไบเบิลที่เราเชื่อ นะและเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของเราก็คือว่า นี่คือการก้าวย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ เรื่องนี้นะฮะอาจารย์เปาโลได้พูดไว้นะครับใน พระธรรมโรมนะฮะบทที่12ข้อที่2อาจารย์ได้กล่าวอย่างนี้ว่า อย่าลอกเลียนแบบ อย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอาจารย์เปาโลได้พูดถึง มิติของชีวิตที่ก้าวข้ามเนี่ยก็คือว่าการก้าวข้ามชีวิตคือก้าวข้ามชีวิตจากโลกสามัญทั่วไปที่เราอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเต็มไปด้วยความบาปต่างๆก้าวข้ามขึ้นไปสู่การมีความสัมพันธ์กันกับพระเจ้า นะ ซึ่งบอกว่าอย่าลอกเลียนแบบคนยุคนี้นะ ดังนั้นการก้าวข้ามตรงนี้เนี่ยก้าวข้ามเพื่อที่ยังไงฮะรับการเปลี่ยนแปลงที่จิตใจ นะเมื่อเปลี่ยนแปลงที่จิตใจแล้วเนี่ย อุปนิสัยของเราจึงจะเปลี่ยนใหม่ และมีอุปนิสัย ที่เหมือนกับพระเยซูคริสต์ ดังนั้นเมื่อเรามีอุปนิสัยที่เหมือนพระเยซูคริสต์แล้ว เราจะได้ทราบถึงจุดประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราในแต่ละคน ดังนั้น เราจะมีความรู้อยู่3อย่าง รู้อันที่หนึ่งก็คือว่ารู้ว่าอะไรดี รู้อันที่สองที่ก้าวขึ้นไปอีกก็คือ รู้ว่า อะไร ดีมาก แต่รู้อันที่สามขึ้นไปอีกนะครับก็คือว่า รู้ว่าอะไรยอดเยี่ยม ซึ่ง ถือว่า the best ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องครับ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับชีวิตของเราก็คือ การที่เราได้มีโอกาสได้คืนดีกันกับพระเจ้า และเราก็มีโอกาสที่จะได้ คืนดีซึ่งกันและกัน ดังนั้นขอให้วันสงกรานต์ที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เราอาจจะร่วมเฉลิมฉลอง แต่เราไม่ได้ร่วมในมิติเดิม แต่เป็นร่วมในมิติที่ หลักการที่พระคัมภีร์ได้วางไว้สำหรับชีวิตของเราก็คือว่าขอให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ เปลี่ยนแปลงก้าวย่างก้าวข้ามขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็คือมีความสัมพันธ์กันกับพระเจ้าคืนดีกันกับพระเจ้าและในขณะเดียวกันขอให้วันสงกรานต์ปีนี้เป็นวันสงกรานต์ที่เราจะคืนดีซึ่งกันและกันด้วย อาเมน